ช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องเกี่ยวกับความสามารถของน้องๆนักเรียนกันบ้างนะครับเด็กนักเรียนจากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการนำแนวคิดทางวิชาคณิตศาสตร์ครับมาจัดเรื่องเกี่ยวกับจัดที่นั่งในห้องเรียนเพิ่มความปลอดภัยในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งโครงงานเนี่ยเข้าประกวดแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ แปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานครับ
โรงเรียนวัฒโนทัยพยัพจังหวัดเชียงใหม่ได้นำหลักสูตรคณิตศาสตร์มาจัดที่นั่งในห้องเรียนในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ค่ะคว้ารางวัลพระราชทานมาครองได้สำเร็จในการประกวดที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าน้องๆเขาจัดห้องเรียนกันอย่างไรสามารถคว้ารางวัลพระราชทานครั้งนี้มาครองได้สำเร็จค่ะ เด็กนักเรียนโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จังหวัดเชียงใหม่เรียนรู้จากประสบการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คิดค้นวิธีการที่จะมาเรียนหนังสือในห้องเรียนด้วยความปลอดภัยได้นำหลักวิชาคณิตศาสตร์มาปรับใช้ในการจัดโต๊ะเรียนเพื่อรอดจากการติดเชื้อส่งเข้าประกวดการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ แปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ศูนย์การศึกษามัทรี ทั้งนี้อาจารย์ผู้สอนเพียงแต่ให้แนวคิดถึงวิธีการที่เด็กนักเรียนจะนำไปแข่งขันในระดับประเทศที่โรงเรียนทั่วประเทศส่งเข้าประกวดมากถึง เก้าสิบเจ็ด ทีมด้วยกันคณะกรรมการจะทำการคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบห้า ทีมจากนั้นก็จะทำการคัดเลือกเหลือเพียงหนึ่งทีมคือผู้ชนะเลิศเท่านั้น
แนวคิดก็คือใช้คณิตศาสตร์ที่เขาเขาเรียนมาอยู่แล้วครับด้วยจะสังเกตว่าเนื้อคณิตศาสตร์ที่ที่นักเรียนใช้อะครับเป็น ฟังก์ชันพื้นก็เป็นคณิตศาสตร์ม สี่ ซึ่งเขาได้เรียนไปแล้วแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรขาคณิตวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเงี้ยครับซึ่งมันเป็นเนื้อคณิตศาสตร์ที่เขาเรียนอยู่แล้วเด็กไม่ได้ใช้แนวคิดที่ยากจนเกินไปแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับ โรงเรียนได้
โรคโควิดที่ระบาดหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้มีมาตรการคุมเข้มด้านความปลอดภัยด้วยการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันให้สลับกันมาเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ต่อมาโรคโควิด สิบเก้า เริ่มเบาบางลงโรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตามปกติส่งผลให้ผู้คนเริ่มละเลยในการเฝ้าระวังกันน้อยลงทำให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นในโรงเรียนเด็กนักเรียนจึงหาวิธีคำนวณการจัดที่นั่งในห้องเรียนเพื่อความปลอดภัย
ทางผู้จัดทำได้สังเกตเห็นว่าภายในโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพของพวกเรา มีมาตรการการแบ่งจัดที่นั่งในห้องเรียนให้มีการเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันการสัมผัสใกล้ชิดกัน เนื่องจากว่ามีนักเรียนบางคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง แต่ก็ยังคงสามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ หรือนักเรียนบางคนที่ติดโควิด แต่ว่าไม่แสดงอาการค่ะ จะเห็นว่าการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ และจากการเรียนในเนื้อหารายวิชาคณิตศาสตร์ทำให้พวกเราเกิดแนวคิดที่ว่าจะจัดที่นั่งอย่างไร จึงจะเป็นไปตามหลักการเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม และบรรจุคนได้จำนวนมากที่สุดค่ะ
ทั้งนี้เด็กนักเรียนได้ศึกษาวิธีการจัดที่นั่งในพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ในการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร โดยใช้หลักวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อหาจำนวนที่นั่งในห้องเรียนจากห้องที่มีขนาดแตกต่างกันไป ในห้องเรียนอย่างเหมาะสม โดยศึกษารูปแบบการจัดที่นั่งในห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ ในการจัดรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมตามแนวตั้ง และรูปสามเหลี่ยมตามแนวนอน
และผลดำเนินการของพวกเรานะคะ ในจำนวน สาม ห้องเรียนนะคะ ขนาด แปดคูณแปด ตารางเมตรนะคะกระจายแบบรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ได้จำนวนที่นั่งมากที่สุด และสองนะคะ ขนาดของห้องเรียน เจ็ดคูณแปด ตารางเมตร กระจายรูปสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมตามแนวนอน ได้จำนวนที่นั่งมากที่สุด และเท่ากัน และจำนวนที่นั่งสุดท้ายนะคะ ขนาดของห้องเรียนสุดท้ายนะคะ คือขนาดห้องเรียน หกคูณแปด ตารางเมตร กระจายรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ได้จำนวนที่นั่งมากที่สุดค่ะ
เมื่อนักเรียนนำหลักคณิตศาสตร์มาคิดคำนวณวิธีการจัดที่นั่งในพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ได้ผลสำเร็จจึงนำมาสรุปผลร่วมกันอย่างเป็นทางการ
จากการสรุปผลในการทำโครงงานนะครับหนึ่งนะครับทราบถึงแบบการจัดที่นั่งในห้องเรียนภายใต้เงื่อนไขมาตรการเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมครับสองนะครับทราบถึงจำนวนที่นั่งในห้องเรียนที่มีขนาดแตกต่างกันออกไปแต่ยังคงไว้ซึ่งมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมครับสามนะครับเราสามารถนำโครงงานของเราไปประยุกต์ใช้ได้คือจัดห้องเรียนห้องสอบแล้วก็ห้องประชุมครับและสุดท้ายนี้นะครับเราได้นำโครงงานของเราไปบูรณาการใช้กับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับในการเพาะปลูกพืชที่มีพื้นที่อย่างจำกัดแต่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ
อย่างไรก็ตามการแข่งขันครั้งนั้น คณะกรรมการได้คัดเลือกจาก เก้าสิบเจ็ด ทีม เหลือ สิบห้า ทีม และคัดเลือกเหลือเพียงทีมเดียวที่จะได้รับถ้วยพระราชทาน ผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ คว้ารางวัลถ้วยพระราชทานมาครองอย่างสมใจคิด
พวกเราก็เป็นทีมในนั้นค่ะที่ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ ระดับเหรียญทอง และได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ
ดีใจไหมลูก
ดีใจมากเลยค่ะพวกเราร้องไห้กันครูที่ปรึกษาก็
ดีใจมากเลยครับ ดีใจมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของทุกคนเลยครับ
ดีใจเหมือนกันค่ะ
ไม่เพียงแต่เท่านั้น รางวัลที่ได้รับยังส่งผลดีต่อเพื่อนร่วมห้องเรียนที่มีโอกาสได้กลับมาเรียนหนังสือในห้องเรียนตามปกติ รวมไปถึงความภาคภูมิใจที่นำมาสู่โรงเรียนอีกด้วย
ผมคิดว่าการเรียนที่โรงเรียนดีกว่าครับ เพราะว่าการที่ โรงเรียนเรามาเรียนที่โรงเรียนคือจุดประสงค์ของเราก็คือการมาเรียนครับ ส่วนที่บ้านคือเรากลับบ้านคือสถานที่การพักผ่อนหย่อนใจ การ enjoy กับครอบครัว ส่วนที่โรงเรียนคือเรามาศึกษาหาความรู้ ถ้าเราเรียนออนไลน์มันดูเหมือนแบบเป็น mindset อะครับ มันจะ ปนเปกันทำให้เราไม่มีสมาธิกับการเรียนครับ ซึ่งเมื่อเราไม่มีสมาธิกับการเรียนผลที่ผลลัพธ์ของการ เรียนที่บ้านก็จะไม่ดีเท่ากับการเรียนที่โรงเรียนครับผม
อย่างไรก็ตามวิชาคณิตศาสตร์ถือเป็นวิชาหนึ่งที่ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนหย่อม ปลูกต้นไม้ตามบ้านจัดสรร ทั้งเป็นพุ่ม ทรงกลม สี่เหลี่ยมให้ลงตัวกับพื้นที่อีกด้วย
เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เห็นว่าเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เป็นเชิงนามธรรมแล้วเด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะเราสามารถนำไปจัดพื้นที่ เวลาที่เช่นเราต้องการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดนะคะเราก็สามารถคำนวณได้ว่าเราจะวางต้นไม้ปลูกต้นไม้ยังไงให้ได้จำนวนต้นไม้ที่มากที่สุด
โรงเรียนพนนไทยพายัพ เฮ้
จะเห็นได้ว่านะคะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้ทุกคนนะคะ
แสดง